ไม่ต้องมี
สวัสดีครับ เอาใจสาย CBR 650F 2017 นะครับ สภาพแต่งสวยนะครับ ไล่ของแต่งแล้วสภาพรถชิวหน้าแต่งนะครับ สวยๆหุ้มคาร์บอนนะครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ไล่น็อตไทเทด้วยนะครับผม ยางหน้าเต็มๆนะครับ ดอก แกรนโชคสวยนะครับ จาน ABS สวยๆนะครับ กาดหม้อน้ำแต่งไทเทนะครับ กาดแฮนด์สวยๆเลยนะครับ ปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับ ครอบถังคาร์บอน กันล้มกลางแต่งนะครับ แข้งเครื่องด้านขวาสวยๆ ท่อเป็น Akrapovic นะครับ shorty สวยๆเลย 2.5 นิ้วนะครับ พักเท้าด้านขวานะครับ ใส่กริกสวยๆ เบาะแต่งนะครับ ยางหลัง ดอกเต็มๆนะครับ ยังเห็นลายเส้นตอนออกศูนย์เลยนะครับ โซ่สเตอร์ใช้ได้ยาวๆนะครับ พักเท้าด้านซ้ายนะครับ สวยๆ ชุดสีสวยนะครับ แข้งเครื่องด้านซ้ายนะครับ กันล้ม ชุดสีด้านซ้าย แล้วก็มีไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ กาดแฮนด์นะครับ
ไม่แปลกนะ
เดี๋ยวมาดู ระบบไฟปกตินะครับรถวิ่งอยู่ที่ เดี๋ยวก่อนนะครับ 6,900 โลเท่านั้นนะครับการันตีไม่แท้นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ ใครตามหาอยู่รีบจับจองนะครับ โอเคสวัสดีครับผม